สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำซุปมะเขือนะคะ ซึ่งเราใส่ถั่วต้มลงไปด้วยนะคะ ถั่วเราก็มีเหลืออยู่ไม่กี่ฝักละค่ะ เราเก็บมะเขือมาไว้แต่หลายวันนะคะ แล้วทั้งเก็บมะเขือใหม่มื้อนี้นะคะ ได้เสร็จมาเราก็มาตำแบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่ปลาทูตำกับมะเขือแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ วันนี้เราจะใส่เครื่องปรุงเป็นพริกลาบที่เราได้ทำลาบปลาไว้นะคะ เนี่ยค่ะพริกลาบปลาที่เราได้เอาแช่ตู้เย็นดมกลิ่นแล้วก็ไม่บูดนะคะ เราก็นำกลับมาใช้ได้ มันก็หอมอร่อยนะคะ คล้ายๆกับลาบปลาเลยค่ะ เวลาเราปรุงเนาะ เนี่ยเราก็จะเอาปลาตำใส่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ผงชูรสนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญคือใส่น้ำปลาร้าต้มสุกที่เราทำไว้แล้ว สามารถนำไปตำส้มตำก็ได้นะคะ หรือจะเอามาประกอบอาหารก็ได้ ใส่กงใส่แกงใส่ซุปแบบนี้ค่ะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็ยั่วๆๆๆให้เข้ากันนะคะสำหรับการตำแบบนี้นะคะ แล้วก็ยั่วๆๆๆให้เข้ากัน ค่อยๆยั่วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าตาเด้อ ยั่วๆๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็ชิมรสชาติว่าใช้ได้หรือยัง ใช้ได้แล้วก็เดี๋ยวหั่นหอมซอยใส่สักนิดนึงค่ะ วันนี้ไม่ซื้อใบผักใส่นะคะ ผักแพงมากพี่น้องช่วงนี้จ้ะ เราก็กินตามที่เรามีเนาะ ปกติเขาก็จะใส่เป็นพวกต้นหอมผักชีใบสะระแหน่นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อเนาะ เรากินตามที่มี พอหลังจากที่เราใส่หอมแดงเสร็จแล้วก็ยั่วๆๆหน่อยนึงค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานนะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ เพื่อที่จะไปตั้งโต๊ะกินข้าวได้เลยค่ะ หน้าตาของซุปมะเขือเราก็จะประมาณนี้นะคะ จะไม่จุงเลงนะคะ <laughs> สามารถแบบเขียนๆนะเนาะ พูดถึงว่าเนี่ยพี่น้องจ๋า ก็สิหอมปลาทูนะคะ แล้วก็สิหอมน้ำปลาแดก สิหอมเครื่องปรุงนะคะ ที่เราใช้เครื่องลาบทำนะคะ สามารถที่จะทำสูตรใครสูตรท่านเลยนะคะ เดี๋ยวสิว่า เอ๊ะ ทำไมซุปมะเขือเราเป็นแบบนี้จ้า